เมื่อฝนตกก็จะทำให้หอยของเราน๊อคน้ำได้ ในคลิปนี้จะบอกวิธีการแก้ปัญหาในการน๊อคน้ำของหอย อย่าพลาดชมนะคะ
สวัสดีค่ะ ช่องป้าอ้วนนะคะ เป็นช่องพาทำเกษตร สูตรทำอาหาร ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาป้าอ้วนอัปเดตคลิปใหม่ๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ทุกคนฝนหยุดแล้วนะคะ วิธีแก้ปัญหาในการ น๊อคน้ำของหอยก็คือใช้สายยางดูดน้ำออกเลยนะคะทุกคน โดยการดูดออกครึ่งหนึ่งของบ่อเลยนะคะ
เมื่อเปลี่ยนน้ำออกไปแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะทำการเติมน้ำเข้าไปใหม่แบบนี้นะคะ การเติมน้ำของป้าอ้วนก็จะให้กระทบกับ กิ่งไม้หรือว่าท่อนไม้อะไรก็ได้นะคะ เพื่อจะทำเป็นน้ำตกหรือว่าจำลองธรรมชาติว่าฝนตกให้เขานะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคำถามสอบถามป้าอ้วนได้นะคะป้าอ้วนยินดีที่จะตอบคำถามเพื่อนๆทุกคนเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ให้กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้เพื่อนๆที่คุณรัก ที่สนใจเรื่องราวแบบนี้ และกดกระดิ่ง แจ้งเตือน เวลาที่ป้าอ้วนอัปเดตคลิป เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันดี เป็นวันมหาเฮง เป็นวันแห่งรอยยิ้ม ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพร่างกายแข็งแรง เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ